พระเอกซุปตาช่องสาม เคลียร์เรื่องหัวใจ จริงๆแล้วยังโสดอยู่ไหม เป็นอีกหนึ่งพระเอกช่องสามสุดฮอต อย่างเกรท-วรินทร ปัญหกาญจน์ นักแสดงหนุ่มชื่อดังที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่น ซึ่งหนุ่มเกรทนั้น การงานเขาปังมากเวอร์ งานแน่นตลอดทั้งปี แต่เรื่องความรักยังโสดจนเพื่อนๆและแฟนคลับแซว เพราะเป็นคนเดียวที่ยังโสดในหมู่เพื่อน ล่าสุดหนุ่มเกรทได้เปิดใจผ่านสื่อว่าตอนนี้โสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเรื่องการหาแฟนก็เฉยๆชิวๆ งานนี้แฟนคลับสาวๆรู้แบบนี้ แล้วก็ยิ้มออกกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ที่ยังไม่อกหัก เพราะก่อนหน้านี้ คุณแม่ของพี่เกรทได้โพสต์ประกาศรับลูกสะใภ้ยกทองให้ สี่สิบบาท ก็เป็นเพียงคอนเทนต์ทางร้านเท่านั้น แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นที่จะมาคว้าหัวใจพี่เกรทในอนาคต จะเป็นใครอะไรยังไง ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปจ้าตอนนี้มา support ผลงานของพี่เกรทกันไปยาวๆเลย เพราะงานเขารุ่งมากๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ